BC-BAT Online Class
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ online class นะครับกับอาจารย์พิเชษฐ์วิไลลักษณ์นะครับ กับวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับและในวันนี้ online class ของเราจะเป็นวิชาขนมไทยนะครับเราเปิดแผนกใหม่นะครับเป็นแผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะครับและนี่คือผลผลิตของเรานะครับเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับน้องๆนะครับสาขาวิชาอาหารและโภชนาการอ่ะขอแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเตชิน หมดเจริญครับ มาจากอาหารและโภชนาการครับ
น้องนะครับอยู่แผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะครับปีที่หนึ่งนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาสอนในเรื่องของการทำข้าวเหนียวมูนอย่างลึกซึ้งลองไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของเรานะครับประกอบไปด้วยข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับจำนวนหนึ่งถ้วยครึ่งหรือประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับกะทินะครับเป็นกะทิหัวกะทิเข้มข้นนะครับจำนวนครึ่งถ้วยตวงบวกสองช้อนโต๊ะนะครับวิธีการใช้นะครับถ้าเกิดเราต้องการนำกะทิเป็นกะทิแบบคั้นสดนะครับเราสามารถบอกกับ แม่ค้านะครับว่าขอซื้อเป็นมะพร้าวขูดขาวแล้วก็บอกไปเลยครับว่าคั้นไม่ใส่น้ำนะครับสิ่งที่เราได้เราจะได้เป็นหัวกะทิเข้มข้นนะครับและที่สำคัญนะครับครูจะเน้นย้ำว่าต้องใช้มะพร้าวขูดขาวนะครับเพราะน้ำกะทิที่ได้จะมีความขาวสวยนะครับแล้วก็สีไม่หมองคล้ำนะครับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการให้ลักษณะของกะทิของเรามีความหอมมากขึ้นนะครับเราจะเพิ่มใบเตยไปประมาณสองใบนะครับในตอนที่เคี่ยว นะครับเรามีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงและก็เกลือป่นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะครับเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับนำมาใส่ลงในหม้อเสร็จแล้วนำไปเคี่ยวจนกระทั่งเดือดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำกะทิที่คั้นเข้มข้นอย่างที่ครูบอกไปนะครับว่าเราใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวคั้นไม่ใส่น้ำนะครับจำนวนครึ่งถ้วยตวงบวกสองช้อนโต๊ะอ่ะ เราให้ผู้ช่วยเราทำนะครับ นะครับอ่าเยี่ยมมากเก่งมากครับต่อไปนะครับเราก็จะมีน้ำตาลนะครับอยู่ที่ครึ่งถ้วยตวง เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับก็จะทำให้น้ำมูลของเรานั้นมีสีสันที่สวยขึ้นนะครับตัดรสด้วยความเค็มด้วยเกลือนะครับนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาเกลือที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเกลือสมุทรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นเกลือปรุงอาหารแบบทั่วๆไปที่เป็นเกลือไอโอดีนนะครับจะมีเม็ดเล็กนะครับอันนั้นจะต้องใช้อยู่ที่ปริมาณครึ่งหนึ่งจากสูตรที่ให้ไปนะครับเพราะว่าเขามีความเค็มมากกว่าทีนี้เราต้องการให้น้ำมูลข้าวเหนียวของเรามีความมันวาวมากขึ้นอันนี้คือเทคนิคจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ น้ำมันพืชนะครับใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปด้วยเลยนะครับเวลาเรามูลแล้วเนี่ยมันจะได้มีความมันวาวสีสวยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราคนให้เข้ากันนะครับเพื่อให้น้ำตาลกะทินะครับเข้ากันดีหลังจากนั้นเปิดไฟครับผม จนกระทั่งส่วนผสมของเราเดือดนะครับเอาแค่พอเดือดนะครับหลังจากนั้น ปิดไฟใส่ภาชนะพักไว้ให้เย็นสนิทนะครับ สำหรับน้ำมูลข้าวเหนียวนะครับก็พร้อมแล้วครับผม ตอนนี้นะครับน้ำกะทิของเราก็เดือดฟูได้ที่แล้วครับปิดไฟได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับน้ำมูลกะทิของเราก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ลูกเทใส่ลงในถ้วยนี้ได้เลยลูก เห็นไหมฮะว่าผลผลิตของเรามีความคล่องแคล่วมากนะครับดูมีความเป็นมืออาชีพมากนะครับน้องเนี่ยมีทักษะในเรื่องของการทำอาหารมาบ้างแล้วนะครับแค่เรามาขัดเกลานิดหน่อยนะครับเราก็จะได้เป็นผลผลิตที่สวยงาม นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของน้ำมูลกะทิที่เราทำสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมกะทิหอมใบเตยมากๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ลำดับถัดไปเมื่อมีน้ำมูลกะทิแล้วนะครับเราก็จะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะครับสำหรับข้าวเหนียวในกะละมังใบนี้นะครับจะมีอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งถ้วยครึ่งหรือประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับเมื่อนึ่งสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกรัมหรือประมาณครึ่งกิโลนั่นเองเทคนิคของเรา นี่คือสารส้มนะครับสารส้มเนี่ยจะทำให้ลักษณะของเมล็ดข้าวมีความเงาขึ้นเม็ดเรียงตัวสวยขึ้นวิธีการใช้ก็คือเราจะนำไปแกว่ง ประมาณ สี่ถึงห้า รอบอย่าแช่นะครับเพราะแช่นี่คือละลายหมดเลยนะครับแค่แกว่งเฉยๆนะครับเสร็จแล้วนำไปล้างน้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งหรือสังเกตดูแค่ น้ำที่เราแช่ข้าวเหนียวมีความใสขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยวน้องเตชินแกว่งสารส้มให้คุณครูหน่อยค่ะ แกว่งลงไปเลยนะครับ นะครับ ประมาณ สามสี่ รอบหรือมากกว่านั้นได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ข้าวเหนียวมีความเงาขึ้นเม็ดเรียงตัวสวยขึ้นโอเคพอ นะครับ วางไว้ที่เดิมเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปล้างหรือซาวจนกระทั่งน้ำใส และนำไปนึ่งนะครับ ขั้นตอนของการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ เราจะนึ่งข้าวเหนียวอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีแรก โดยการนำเอาข้าวเหนียวเนี่ยผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็ใส่ลังถึงนะครับ แล้วนึ่ง ยี่สิบ นาทีแรกนะครับ อย่าลืมเวลานึ่ง ปูผ้าขาวบางรองไว้ด้วยนะครับ แต่เราต้องการให้ข้าวเหนียวมีความสุกทั่วถึงทั่วเท่าๆกัน เราก็จะกลับด้าน นะครับ เอาจากบนลงล่างจากล่างขึ้นข้างบน แล้วนึ่งต่ออีก สิบ นาทีนะครับ ก็จะทำให้ข้าวเหนียวของเรานั้นสุกนุ่มทั่วทั่วกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือเป็นข้าวเหนียวที่ครูนึ่งไว้แล้ว เราก็จะนำเอาข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ต้อง ร้อนนะครับ ต้องร้อนนะครับนะอันนี้เน้นย้ำเลย เพราะว่าถ้าข้าวเหนียวไม่ร้อน แล้วเราใส่น้ำมูลลงไป ข้าวเหนียวจะแยกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเลย ไม่สามารถรับประทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมูลร้อนด้วยข้าวเหนียวร้อนด้วยนะครับ ก็จะทำให้ข้าวเหนียวมีความนุ่มมากกว่าปกตินะครับนะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบนุ่มพอประมาณหรือนุ่มมากกว่าปกติก็เลือกเอานะครับ แต่ที่สำคัญข้าวเหนียวต้องร้อนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเหนียวมูนเราก็พร้อมแล้วนะครับ หน้าตาข้าวเหนียวมูนของเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ สังเกตดูข้าวเหนียวของครูมีสีเขียวอ่อนๆนะครับ เทคนิคก็คือถ้าเราต้องการสีเขียวจากธรรมชาติ สีเขียวตัวที่หนึ่งเลยคือสีเขียวใบเตยนะครับ ก็คือนำเอาน้ำใบเตยคั้นเข้มข้นนะครับ แล้วนำไปใส่ลงในส่วนผสมของข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็แช่ไปพร้อมกันเลยนะครับ ให้ข้าวเหนียวนั้นได้ดูดซึมซับสีนะครับ ก็จะได้เป็นสีเขียวธรรมชาติจากใบเตย หรือจะใช้ชาเขียวก็ได้นะครับ ตัวต่อไปถ้าต้องการสีน้ำเงินก็ใช้เป็นน้ำดอกอัญชันนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการสีเหลืองก็ใช้เป็นน้ำผสมกับผงขมิ้นนะครับ สังเกตดูนะครับว่าสีที่ได้จะเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับนะครับอ่ะอันนี้เราก็ได้เป็นข้าวเหนียวมูนสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันนะครับ เป็นซอสกะทินั่นเองนะครับ มีส่วนผสมของน้ำกะทิอยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงนะครับ กระทะใบเดิมเลยตะกี้นี้ที่เราทำก็คือเป็นตัวของ น้ำมูลข้าวเหนียวนะครับมันเป็นส่วนผสมเดียวกันดังนั้นไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ลงไป นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มีความเค็มนะครับจากเกลือนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับตามอัตราส่วนที่ให้ไว้นะครับทีนี้ เราต้องการความข้นนะครับเราจะเพิ่มแป้งข้าวเจ้าไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะเราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับใส่ลงในกระทะเสร็จแล้วยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก่อน นะครับ สังเกตก็คือแป้งข้าวเจ้าต้องไม่เป็นเม็ดนะครับเราจะคนไปจนกว่าแป้งข้าวเจ้าละลายหมดนะครับสำหรับสัดส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้มันมีความข้นมากกว่ากว่าปกติก็สามารถเพิ่มแป้งลงไปก็ได้นะครับหลายคนบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่สะดวกในเรื่องของการใช้ กะทิสด สามารถใช้กะทิกล่องได้ไหมกะทิ ยู เอช ที ใช้ได้ไหมเผื่ออยู่ต่างประเทศ สามารถใช้ได้ นะครับแต่ทริคก็คือเราอาจจะต้องเลือกนะครับ ยี่ห้อที่ดีมีคุณภาพนะครับลองดมกลิ่นดูนะครับกลิ่นจะต้องไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับและในการมูนข้าวเหนียวนะครับถ้าเกิดว่า เราต้องใช้กะทิกล่องจริงๆก็อย่างในสูตรนะครับที่เราเพิ่มน้ำมันพืชลงไปนะครับก็จะทำให้ตัวของข้าวเหนียวมูนของเรานั้นมีความมันวาวมากยิ่งขึ้นณตอนนี้นะครับส่วนผสมของเรานะครับผสมได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเปิดไฟนะครับ นะครับแล้วคนตลอดเวลานะครับจนกว่าส่วนผสมของเรานั้นเดือดข้นนะครับ และน้ำกะทิของเราราดหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวพร้อมแล้วกะทิพร้อมแล้วขาดตัวประกอบอีกอันนึงนั่นก็คือสังขยานั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำสังขยานะครับโดยการใช้ไข่ถึงสองชนิดด้วยกันนั่นก็คือจะใช้ไข่เป็ดและไข่ไก่ คุณสมบัติของไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีความเหนียวนะครับส่วนคุณสมบัติของไข่ไก่เนี่ยเขาจะให้ความนุ่มถ้าใช้ไข่เป็ดทั้งหมดสามฟองก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือ ลักษณะของสังขยาจะมีความเหนียวมากกว่าปกติแต่ถ้าเกิดใช้ไข่ไก่ทั้งสามฟองเลยก็จะมีความนุ่มมากกว่าปกติทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาสองชนิดมารวมกันก็จะได้ทั้งความเหนียวและความนุ่มนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไข่เป็ดอยู่ที่จำนวนหนึ่งฟองนะครับ นะ สังเกตดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย คนไทยจะนิยมใช้ไข่เป็ดในการทำขนมเพราะเนื่องจากว่าเราเลี้ยงเป็ดเป็นหลักนะครับนะแต่ณปัจจุบันนะครับไข่ไก่มีราคาที่ถูกกว่านะครับก็เลยหันมานิยมใช้ไข่ไก่ในการประกอบอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เราเตรียมกระมังไว้หนึ่งใบนะครับ และเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะครับใบเตยจะเป็นตัวดับกลิ่นนะครับกลิ่นคาวของไข่นะครับทำให้ไข่ไม่เกิดกลิ่นคาวโดยเฉพาะไข่เป็ดนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้ น้ำตาลที่ใช้ในวันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับเป็นน้ำตาลที่ทำจากมะพร้าวจะมีความหอมและมีความนุ่มนวลมากกว่าน้ำตาลทราย ใส่ลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า นะครับเพื่อเพิ่ม texture และก็การเกาะตัวให้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดขยำรวมกันจนกว่าน้ำตาลจะละลาย นะครับ อ่ะทีนี้ มอบหน้าที่นี้ให้กับน้องเตชินนะครับ เติมน้ำกะทิลงไปนะครับ ครับในขั้นตอนนี้นะครับเราจะขยำนะครับส่วนผสมทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งไข่กะทิน้ำตาลเกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ ซึ่งเราจะขยำจนกว่าน้ำตาลเนี่ยละลายหมดนะครับเสร็จแล้วเราต้องการให้ลักษณะของสังขยาของเรามีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยนั่นก็คือกระชอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมากรองผ่านกระชอนรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งนะครับที่ไฟแรงประมาณยี่สิบนาทีนะครับหรือจนกระทั่งสุกนะครับวิธีในการดูว่าสังขยาของเราสุกหรือไม่สุกนะครับเราก็มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือไม้ปลายแหลมนะครับเราจะจิ้มเขาลงไปแต่ไม่ต้องใช้สามอันนะจ๊ะใช้อันเดียวก็เพียงพอแล้วจิ้มลงไปยกขึ้นมาถ้าไม่มีน้ำใสๆออกมาไม่มีน้ำไข่เหลวๆออกมาแสดงว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ กรองให้ครูหน่อยลูก นะครับลักษณะของไข่นะครับก็จะมีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่เห็นอยู่ในรูปเลยนะครับ นี่ครับลักษณะของไข่ของเราก็เนียนนะครับพร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็จะนึ่งใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูครับว่าลักษณะของ ตัวสังขยาที่นึ่งสุกสำเร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไร ทีนี้ ในการที่เราจะรู้ว่าสุกหรือไม่สุกนะครับ อย่าลืมเช็คก่อนทุกครั้งนะครับ จิ้มลงไปนะครับ จะต้องไม่มีเศษไข่ติดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ ข้าวเหนียวพร้อม สังขยาพร้อม เราก็จะมาจัดตกแต่งพร้อมรับประทานกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเป็นข้าวเหนียวมูนในกระทงสี่มุมนะครับทำจากใบตองนะครับ โอ้ เนื้อเนียนสวยมากเลยครับผมดูนะครับ ลักษณะเนื้อสังขยาของเรามีความเนียนมากเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะตัดรสชาตินะครับ โดยการ หยอดด้วยน้ำกะทินะครับ เวลาเราหยอดนะครับ คนเขาสักเล็กน้อยนะครับ จะได้มีความ เนียนแล้วก็มันวาวมากขึ้นนะครับอ่า ทีนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ โรยหน้าด้วยถั่ว เขียวนะครับคั่วสุกกรอบนะครับ พร้อมรับประทาน อันนี้เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง อ่าอันนี้ก็ โปะลงไป ราดหน้าด้วยน้ำกะทิเล็กน้อยให้เยิ้มๆไปเลย อื้อหือ ต้นทุนไม่กี่บาทนะครับขายได้กำไรงามนะครับกับข้าวเหนียวมูลสังขยาจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับสามารถนำบุตรหลานมาเรียนกับเราได้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับกับคลิปวิดีโอนะครับในการเรียนการสอนวิชาขนมไทยต้องขอ อนุญาตนะครับลาไปรับประทานข้าวเหนียวมูนกันก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับเมนูถัดไปในรายวิชาขนมไทยวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ